สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ ช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ก็ กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ กับการ ทำนายดวงความรักประจำเดือนนะคะ ก็เดือนนี้ก็จะเป็นของเดือนกรกฎาคมเนาะ จะมาอัปเดตความรักประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ก็ได้แก่ท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งการ ยึด นับวันนะคะของแม่หมอจะยึดตามหลักการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ หรือถ้าท่านไหนนะคะที่อยากจะยึดเอาตามหลัก ของ การนับแบบโหราศาสตร์ไทยก็ได้เนาะนะคะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ เออ ก็ จะนับแบบไทยหรือว่าตะวันตกก็ได้ ถ้าฟังดูแล้วรู้สึกว่า มีความแม่นยำใกล้เคียง หรือว่าฟังดูแล้วอ่ะมันเป็นพลังงานของท่านนะคะ หรือว่าจะยึดตามลัคนาก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ก็จะอัปเดตความรักนะคะ ให้ทั้งสามสถานะ คนโสด มีคู่ มีคนคุย มีคู่เนาะนะคะ นี่แม่หมอก็จะ อัปเดตให้ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ทั้งสามสถานะเนาะ รอบนี้ลอง เปลี่ยนมุมกล้องนะคะ ของชาวราศีมังกรประจำเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ความรักทั้งสามสถานะจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดู ขอดูความรัก สถานการณ์ความรักของทั้งสามสถานะเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ใบแรกก็ page เนาะ โอเค มาทั้งเพจมาทั้ง King เลยนะคะ Page of Swords แล้วก็ King of Swords อ่ะ Knight of Swords นะ ทำไมล่ะคะชาวราศีมังกร แปดถ้วยนะคะ The World นะคะ สามเหรียญนะคะ Page of Pentacles ค่ะ The Strength ค่ะ สิบเหรียญค่ะ Ace of Wands นะคะหรือว่าหนึ่งไม้ The Emperor ค่ะ แล้วก็แปดดาบนะคะ เอ่อ พลังงานของ แม่หมอจะดูพลังงานของคนโสดก่อนละกันนะคะ คนโสดชาว ราศีมังกร แม่หมอมองดูว่าช่วงนี้คุณถ้าจะติดต่อสื่อสารกับใครเนี่ย เอ่อให้ให้ให้ระวังในเรื่องของ อารมณ์คำพูดของเรานิดนึงเนาะ คือเสมือนกับว่าช่วงนี้ถ้าใครจะเข้าหาเข้ามาจีบเข้ามาคุยกับคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เราเหมือนใช้คำพูดเหมือนกับเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยจะสนใจใครอะค่ะ อ่าอาจจะตั้งหน้าตั้งตาในเรื่องของการที่ จะทำ ทำงานทำอะไรของตัวเองคือแบบ เหมือนเราอะเอาใจของเราไปโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่า มันมีเรื่องอื่นที่ให้เราต้องคิดนะเนาะ ในเรื่องของความรักมันก็เลยไม่เด่นนะคะแต่ทีเนี้ยจะไปเด่นในทางของ ของของงานของในในทางต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย คือถ้าช่วงเนี้ยถ้าคนที่เข้ามาพูดคุยอะยังพบเจอกันในโลกของออนไลน์นะคะมีโอกาสที่จะเจอในโลกออนไลน์ค่อนข้างเด่นนะถ้าเจอเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าในกลุ่มเพื่อนอันเนี้ย พอคุยกันได้ก็คุยกันได้เออเราอาจจะคุยในในในแนวของเป็นเพื่อนไปก่อน แต่ว่าจะเด่นในทางของการที่ว่าติดต่อสื่อสารในทางของโลกออนไลน์นะคะมีโอกาสที่จะพบเจอ คนเข้ามาคุยเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเป็นคนระยะทางไกลได้ อันนี้เด่นเด่นไปในทางของคนที่เป็น ชาว คนไกลนะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าอยู่ต่างประเทศสามารถที่จะอยู่เป็นต่างจังหวัดมีความแตกต่างจากเราในเรื่องของอายุก็แล้วแต่ศาสนาเชื้อชาติภาษาหรือว่าอะไรแบบนี้ได้หมด แต่ว่าจะเด่นในทางไกลนะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจอคนจากโลกออนไลน์ แล้วก็ การที่เราจะพูดคุยกับเขาแบบติดต่อสื่อสารกันเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่ามันอาจจะ เอ่อ ถ้าเป็นการคุยกับคนใกล้นะแม่หมออยากจะให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนอารมณ์เราจะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงด้วยแหละ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ได้ง่าย แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงนี้ถ้าพูดอะไรคือคิดแล้วอ่ะ เหมือนยังไม่ได้คิดอะค่ะ พอคิดขึ้นได้ว่าจะพูดอะไรแล้วก็พูดโพล่งออกไปเลยอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้ เราดูเป็นคนที่ปากไวนิดนึงช่วงนี้ ปากไวใจร้อนนะคะ อืม แต่ว่ามันจะเด่นในเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างดีสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะ ถ้ารอคอยที่จะได้พูดคุยกับใครเนี่ย มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะเข้ามาในในทางของออนไลน์หนึ่ง แล้วก็เป็นเป็นเพื่อนแนะนำมาก็ได้ แต่ว่า เราจะถูกโฉลกกับคนทางไกลในระยะเนี้ย แล้วก็ จะเป็นคนที่อายุสูงกว่ามากกว่าก็ได้ เออ แต่ว่า ใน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 กรณีที่เราเจอคนที่อายุมากกว่าเนี่ย ถ้าตัวเราเนี่ยจะทำตัวค่อนข้างที่จะเป็นเด็กนะคะ เราอาจจะเจอคนที่ ถ้าไม่ใช่คนที่อายุมากกว่าเรา ก็มีทัศนคติหรือว่ามีนิสัยใจคอ หรือว่ามีหน้าที่การงานหรือว่ามีอะไรที่เขาดูโตกว่าเรานะคะ อ่า จะจะเจอคนประมาณนี้เนาะ แต่ถามว่าคุณตั้งความหวังในเรื่องของความรักมากน้อยแค่ไหน แม่หมอมองว่าคุณไม่ค่อยที่จะตั้งความหวังกับใครสักเท่าไหร่ โอกาสที่ใครจะเข้ามาคุยตอนนี้คือ เหมือนคุณก็ตั้งใจว่าคุยไปเรื่อยๆนั่นแหละ ถ้าดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไร อะไรแบบนี้เนาะ อืม นะคะ แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของคำพูดแล้วความใจร้อนของเรานิดนึงเนาะ เออ ทีนี้ถ้าพูดไปถึงในเรื่องของคนคุยนะคะ ถ้าพูดไปถึงในเรื่องของคนคุย ช่วงเนี้ยคุณอาจจะน้อยใจแฟน น้อยใจคนคุยหรือว่าคนคุยอ่ะเขาน้อยใจเรา ด้วยความที่ว่ามันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ เออเหมือนนานๆทีตอบอะค่ะ อืม เหมือนนานๆทีตอบ แต่ว่าด้วยความที่เราอะเวลาที่ถามอะไรเขาหรือว่าคุยอะไรค้างกันเอาไว้เนี่ย คุณอยากจะได้คำตอบเดี๋ยวนั้น แต่ด้วยความที่ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะ ที่อยากจะได้คำตอบเดี๋ยวนั้น หรือมันจะมีคำถามหรือความพูดอะไรที่ เวลาที่เราถามไปถึงความมั่นคง หรือว่าถามไปถึงความชัดเจนอะไรแบบเนี้ย ก็มันจะไม่มีคำตอบตรงนี้ขึ้นมา อืม อันที่จริงอ่ะคนที่เราคุยอยู่นะคะมีโอกาสที่จะพูดคุยแล้วก็ต่อยอดพัฒนาไปถึงการที่จะ วางแผนครอบครัวกันได้นะแต่ว่าให้ใจเย็นๆนิดนึงแม่หมอมองดูว่าคุณอ่ะจะมีความใจร้อนหรือว่าไปเร่งรีบอะไรเขามากเกินไป คนคนนี้เขาไม่ชอบให้เราไป บังคับความคิดของเขานะคะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ตามก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับความคิด ถ้าอยู่ในช่วงของการวางแผนอยู่ในช่วงของการที่แบบดูทิศทางว่า อืม เหมือนเป็นระยะของการดูใจกันสำคัญมากค่ะตอนนี้เหมือนจะดูกันไปก่อนดูแนวทางกันไปก่อนว่าถ้าคบกันไปเนี่ยเราจะไปกันได้สักแค่ไหนมันจะมากหรือมันจะน้อยเออเราจะต้องปรับตัวกันมากน้อยแค่ไหนหรือว่าอะไรเงี้ยถ้ามีระยะทางเป็นอุปสรรคนะคะมันอาจจะทำให้ช่วงเนี้ยไม่ได้เจอกันอืมถ้ามีระยะทางเป็นอุปสรรคนะช่วงนี้ไม่ได้เจอกันหรือว่าขั้นตอนในการที่จะมาพบเจอกันอ่ะค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงอาจจะต้องอาศัยคนกลางนะคะในการที่จะมาติดต่อให้พวกคุณได้เจอกันอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยสถานการณ์หรือว่าในอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ช่วงเนี้ยให้ระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจด้วยนะคะถ้าถ้ายังเป็นคนคุยกันนะถ้าถามถึงความชัดเจนเรายังไม่ได้ชัดเจนกับเขาแต่ว่า เออในทางของการที่คุยกันน่ะมีความชัดเจนกันพอสมควรว่าเราเป็นอะไรกันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ากับการที่แบบว่าจะมาแต่งงานหรือว่าจะเป็นครอบครัวกันเนี่ยในระยะนี้ยังนะคะหนึ่งเนื่องด้วยของเรื่องระยะทางแล้วก็มันจะมีในเรื่องของการที่ยังอยากจะให้เกิดความมั่นคงกว่านี้นะแต่ในระยะของปีนี้แม่หมอว่ามีโอกาสนะคะที่พวกคุณจะได้พัฒนากันไปสู่การที่จะเป็นครอบครัวกันได้เพราะว่าก็มีไพ่ครอบครัวขึ้นเนาะแล้วก็ปิดสรุปด้วยไพ่ Ace of Wands นะคะโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตคู่ สูงนะเออแต่อาจจะยังไม่ใช่ในระยะของอ่าเวลาระยะอันใกล้นี้อาจจะยังเนาะ แต่มีโอกาสที่จะพัฒนาเพื่อที่จะไปเป็นคู่ชีวิตกันได้นะคะสำหรับคนคุยเนาะอืม ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันเป็นครอบครัวแต่งงานกันแล้วนะคะช่วงนี้พวกคุณอาจจะ มีในเรื่องของการที่พูดคุยตกลงกันไว้ถ้า ใครที่อยากจะ ไปหาหมอไปพบหมอไปพบแพทย์ หรือ หรือวางแผนในเรื่องของการที่จะไปทำขั้นตอนอะไรในเกี่ยวกับในทางการแพทย์นะคะสำหรับคนที่ อยากไปตรวจร่างกายอยากจะมีลูกอะไรแบบนี้ ช่วงนี้พวกคุณอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาช่วยนะ บางคนอะ เหมือนกับอาจจะเคยตกลูกหรือว่าแท้งอาจจะเคยแท้งลูกมาก่อนหรือเปล่าเนาะเพราะว่าในตามหน้าไพ่ เอ่อหรือว่าร่างกายของเราไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์เท่าไหร่ เหมือนกับพอมีน้องเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยเหมือนกับร่างกายเราเองยังไม่พร้อมที่จะได้รับการฝังตัวอ่อนอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของทางแพทย์ช่วยเหลือเนาะ หรืออาจจะมีการ ไปทำ ฝากตัวอ่อนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะขั้นตอนในทางการแพทย์ค่ะจะต้องมีการปรึกษาแพทย์เยอะนิดนึงนะหรือว่าชวนกันไปตรวจร่างกายสุขภาพก็ดีนะคะทั้งทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยนะคะเพราะว่าโอกาสที่อยากจะมีลูกด้วยกันเนี่ยแม่หมอมองดูว่ามันมีโอกาสที่จะมีได้แต่ว่าถ้าในช่วงนี้เหมือนเราจะต้องดูแลรักษาร่างกายของเราซะก่อนเนาะเพราะว่าเหมือนเคยอาจจะเพิ่งผ่านการแท้งลูกมาก็ได้ก็เลยยังจำเป็นที่จะต้อง ดูแลร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงซะก่อนตอนนี้นะคะเออแต่ถ้าในทางที่ดีคือไปตรวจด้วยกันทั้งสองทั้งสองคนนะเนาะนะคะเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าอ่าไม่ไม่ไม่มีใครเป็นหมันคุณผู้ชายไม่ได้เป็นหมันอะไรแบบนี้นะคะสำหรับบางคู่นะ แต่ถ้ามองไปในระยะของช่วงปลายปีมีโอกาสนะคะถ้าใครที่อยากจะมีน้องเนาะหรือว่าอยากจะทำให้ครอบครัวสมบูรณ์คือในทางของคนที่เป็นแฟนกันในระยะช่วงเนี้ยเอ่ออย่าฟาดฟันอารมณ์ใส่กันมากนะคะเพราะว่าแม่หมอมองดูแล้วพวกคุณเหมือน ถ้าคุยกันได้สองสามคำบางทีอ่ะขี้งอนขี้น้อยใจ เออถ้าในวัยของที่เป็นช่วงที่อายุของของเราอ่ะพ้น สี่สิบห้าสิบขึ้นไปอาจจะอยู่ในช่วงวัยทองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอาการที่แบบว่า น้อยใจกันนะคะบางทีพูดกันไปได้ สามสี่ คำก็ มีการแปลแปลคำพูดผิดอ่ะอืมอาจจะแปลคำพูดของการผิดแล้วก็น้อยใจกันได้หรือว่า หรือว่า มีมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในช่วงของการที่อยากจะเก็บตัวเออถ้าเกิดว่าเพิ่งจะ แท้งลูกหรือว่าน้องเพิ่งจะหลุดไปหรือว่าอะไรแบบเนี้ย นะคะอาจจะมีการที่อยู่ในช่วงของการพักฟื้นร่างกายอยากจะพักฟื้นยังไม่อยากออกไปไหนอะไรแบบเนี้ย เออนะคะอันนี้ในบางกรณีเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าใครเพิ่งกำลังจะวางแผนที่จะมีน้องยังไงก็ลองตรวจดูสุขภาพของเรานะคะคือโอกาสที่จะมีอ่ะมีค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าอยากให้มั่นใจกับร่างกายของเรานิดนึงถ้าใครที่เคยแบบว่าหลุดแท้งมาแล้วแบบนี้โอกาสที่จะแท้งอีกครั้งหนึ่งมันก็สูงอะเนาะนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ท้องแล้วเนี่ยในเรื่องของการเดินเหินหรือว่าในเรื่องของการขับรถ อ่าอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะก็ระวังของมีคมด้วยในช่วงนี้เนาะ สำหรับท่านที่คือทราบแล้วว่าตัวเองตั้งครรภ์หรือว่ามีน้องช่วงนี้นะคะก็อยากจะให้ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนิดนึงเนาะ นะคะทีนี้แม่หมอจะขอเปิดไพ่อีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะช่วยสรุปให้นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะชาว ราศีมังกรทั้งสามสถานะเนาะไพ่อยากจะบอกอะไร ขออนุญาตใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ ในการสรุปเนาะ มีไพ่หลายชุดก็เลยอยากจะได้สีสันหน่อยนะคะ ทีนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะทั้งสามสถานะนะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ชาวราศีมังกรทั้งสามสถานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Lover The Lover นะคะสำหรับคนที่ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะถ้า ช่วงนี้พวกคุณห่างไกล จะกับการที่จะพบเจอใครสักคนเนี่ยให้ เราระวังในเรื่องของความ รู้สึกของอารมณ์เราด้วยนะบางทีบางคน ถ้าพบเจอกันในทางไกลอะค่ะให้เรามั่นใจกับเขาก่อนนะอย่าเพิ่งไปหลงเขานะคะ เพราะว่าไพ่ The Lover ขึ้นมานี่คือเหมือนกับแบบเราอาจจะหลงรูปลักษณ์ภายนอกของเขาอะไรแบบเนี้ยอืม นี่ไงไพ่ The Chariot ขึ้นมานะคะไพ่ต่างชาติขึ้นมา ต่างประเทศขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะ คนที่จะถูกโฉลกกับคุณก็คือคนต่างประเทศนะ มีความห่างไกลกันในระยะทางนะคะอืม มีโอกาสที่ได้เริ่มต้นพูดคุยกันค่อนข้างสูงนะ เออถ้าในเรื่องของอายุเนี่ยถ้าจะมากกว่าแม่หมอมองดูว่าอาจจะมากกว่าสัก ห้าถึงสิบ ปี แต่ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นคนในช่วงอายุวัยเดียวกันไล่เลี่ยกันได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับคนโสดนะคะมองดูว่าคนที่จะเข้าหาคุณเนี่ยไม่ใช่แค่คนเดียวนะแต่คนที่จะถูกโฉลกคือคนที่เป็นคนทางไกล มีความแตกต่างกันในเรื่องของระยะทางอายุเชื้อชาติศาสนาอะไรแบบนี้ แต่ เออให้ให้ระวังในเรื่องของความรู้สึกเรานิดนึงถ้าเห็นหน้าตาเขาแล้วอะแต่ว่าเรายังไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอเขาเลยแล้วก็ชอบที่หน้าตาแล้วอะไรแบบนี้พยายามเออศึกษานิสัยใจคอเขาก่อนเนาะถ้าจะคบใครนะคะแต่มีโอกาสที่จะเจอทั้งคนที่หน้าตาดีแล้วก็คำพูดคำจาดีอะไรแบบนี้เนาะนะคะสำหรับคนโสดนะ ทีนี้คนที่เป็นคู่กันแล้วเอ้ยไม่ใช่ขออภัยนะคะคนที่มีคนคุยแล้วนะคะคนที่มีคนคุยช่วงนี้ถ้าขึ้นเป็นไพ่ The Lover แล้วก็เป็นสามเหรียญ เอ่อ ทุกครั้งที่มีการพูดคุยกันอะมันมันเหมือนเราคุยไปในทิศทางเดียวกันนะนะคะคุยไปในทิศทางเดียวกัน แล้ว โอกาสที่จะ มันเหมือนกับช่วงที่เวลาที่พวกคุณคุยกันอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เอาใจเอาความรู้สึกอะมาอยู่มาอยู่ด้วยกันตรงนั้น มาอยู่ด้วยกันตรงนั้นมีความคิดถึงมีความ มีความแบบ หลงไหล หรือว่าเสน่หากันด้วยในความรู้สึกตรงนั้นนะ เออ แต่พอในช่วงที่พวกคุณแยกออกจากกันต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเออมันก็จะเป็นเหมือน อีกมุมนึงอะ เหมือนกับก่อนหน้านี้พวกคุยไม่พวกคุณไม่ได้คุยไม่ได้สวีทไม่ได้หวานอะไรกันเลย เออ อาจจะเป็นในเชิงของการรักกันแบบผู้ใหญ่อะค่ะพอได้คุยกันแล้วอะพวกคุณให้เวลาตรงนั้นกันเต็มที่ แต่ว่าพอช่วงที่พวกคุณไปทำงานปุ๊บเงียบหายจากกันปุ๊บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนเปิดปิดสวิตช์ไฟอะ เนาะในช่วงที่คุยกันเหมือนเปิดสวิตช์ไฟปุ๊บขึ้นมาสว่างจ้าเลย แต่พอแยกออกจากกันแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟในทันทีมันอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่โอกาสที่จะได้พัฒนาเป็นเป็นคู่ชีวิตได้อยู่ด้วยกันนะค่อนข้างสูงเนาะเออนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็น แฟนกันแล้วเป็นคู่กันแล้วนะคะ The Lover เขาก็เข้ามาบอกว่าเออถ้าอยากจะมีน้องนะถ้าอยากจะมีน้องถ้าอยากจะมีลูก ในการที่เราจะมีเวลาให้กันได้พูดคุยกัน ได้ อาจจะต้องเพิ่มเวลาให้กันนิดนึงนะคะ หรือว่าทำการบ้านบ่อยๆเอออันนี้เป็นภาษาที่พูดเข้าใจกันง่ายๆเลยนะทำการบ้านบ่อยๆพยายามหน่อยนะคะสำหรับคนที่อยากมีลูกเนาะแล้วก็ยังมี Knight of Swords แล้วก็ Knight of Cups ขึ้นมานะคะ คือความสำเร็จของพวกคุณอะ มันยังมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่หนึ่งที่สองแล้วนะมัน จะเข้าสู่ช่วงที่สามที่สี่แล้ว เหมือนเรามาถูกทางแล้วนะคะถ้าอยากจะมีน้องอยากจะมีลูกเนาะ เออแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนกันแล้วอยู่ในระยะของทางไกลกันนะคะ ถ้าพวกคุณอยากจะมาพบเจอกันในช่วงนี้ มีโอกาสสูงในเรื่องของการได้เดินทางนะมีโอกาสสูงในเรื่องของการได้เดินทาง แต่ว่าอาจจะต้องรอ ในเรื่องของอุปสรรคอะไรที่เข้ามาขวางในตอนนี้อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะอืมแต่โอกาสที่จะได้เดินทางมาพบเจอกันสูงมาก อืมนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่อยู่ด้วยกันแล้ว มี Knight of Swords ขึ้นมาแล้วก็ Knight of Cups ขึ้นมาก็ เตรียมตัววางแผนจะทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งในเรื่องของการวางแผนมีลูกหรือว่า ในเรื่องของ การ วางแผนเริ่มต้น กิจการกิจกรรมอะไรของพวกคุณก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างกำลัง จะ ก้าวข้ามผ่านไปด้วยดีเนาะ ถ้าอยากจะมีลูกก็สู้นะคะสู้นะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะหรือว่าถ้าใครที่เคยตกลูกมาแล้วก็ มีมีใครที่เคยแท้งหรือว่าเสียน้องไปอะไรแบบนี้ก็ ลองดูใหม่นะคะลองดูใหม่ยังไงก็รักษา สุขภาพร่างกาย นิดนึงนะคะสุขภาพร่างกายเราอาจจะ อยู่ในช่วงของความบอบช้ำอะไรแบบนี้ลองใช้ความพยายามดูนะคะ ก็ สำหรับความรักนะคะของชาวราศีมังกร ทั้งสามสถานะนะคนโสดมีคนคุยแล้วก็เป็นแฟนกันนะคะก็แม่หมอ ก็ได้ทำนาย ให้จนครบเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตรงนะคะถ้าพลังงานของคุณตรงก็ ถ้ามีพลังงานหรือว่าเรื่องราวดีๆในการทำนายไพ่ครั้งนี้นะแม่หมอขอให้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะแต่ว่าถ้ามีอะไรที่อะไรที่เราฟังแล้วอันไหนที่เราฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เอาทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเพียงการทำนายไพ่โดยกว้างๆเนาะแม่หมอไม่ได้ จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ ถ้าเกิดมีพลังงานดีๆหรือว่า คำทำนายอะไรที่ คุณฟังแล้วรู้สึกว่าคุณสบายใจ ก็ขอให้รับคำทำนายนี้ไปและให้เกิดกับชีวิตของคุณจริงๆนะคะแม่หมอก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ก็ จะขอจบคำทำนายของชาวราศีมังกรนะคะความรักของชาวราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะกดไลค์แชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะคะเพื่อที่จะได้ รอชมคลิปต่อๆไปอีกเนาะอยู่เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ก็จะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ